หนึ่งมาแกะกล่องสุ่มลาบุกันเราอยากได้สีซอยมิลกับทอฟฟี่อยากกินนะเจ๊นี่อันนี้ของน้องอีกคนนึงค่ะรออยู่นะคะจะไม่ดูการ์ดนะเจ๊หลับตาเดีๆหลับตาเดี๋ยวดเดี๋ยวก่อนใหเ้เจ๊ลุ้นอยู่ เย็นดี้นแม่หลอกมากรดไอยู่่อะของมินนี่มาต่อสวัสดีค่ะวันนี้เราเริ่มนะหนูจะไปจุบบกันนะคะอยากได้ตัวไหนอยากได้ตัวนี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 ้อ่ะเออตัวนี้ไม่อยากได้แก่ตัวนี้ด้วยแก่ได้ตัวสีเขียวมินนี่แกะถุงมาก่อนเนี่ยเพิ่งดูการนะ ใช่แล้วเจ๊บอกนะเดี๋ยวอาร์เ้สก็ไปเรียจุกใช่ปหใช่นี่เทรด์กันสามเย้อ่ะายมาอ่ะยมาอ่ะถ่ายมาทีเขียวรีซ่าอ่ะถ่ายคู่กันเย้